สวัสดีครับผมสุขเกษมแพรมดีครับจาก 5 กุญแจความสุข 5 กุญแจมหัศจรรย์ SMI Academy and Focus My Forum ครับวันนี้ผมจะมาอ่าน คู่มือป้องกันโรคโควิดให้ท่านฟังครับจากหนังสือที่ท่านคุณหมอมโนธรรม ท่านส่งมาให้ทางไลน์ครับ หนังสือนี้แต่งโดยสถาบันศึกษาทางวิทยาศาสตร์มณฑล หยุนหนานนะครับ ที่มหาลัย การแพทย์คุนหมิง ต่อเลยนะครับ เชื้อไวรัส โคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโรคโควิด -19 คืออะไรครับ คือเชื้อไวรัสโคโรนานั่นเองครับเป็นกลุ่มสายพันธุ์ที่มีความหลากหลาย รวมไปถึงเชื้อไวรัสหลายๆชนิดพวกมันเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เกิดไข้หวัด และอาจทำให้เกิดความป่วยที่รุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตได้ โดยโรคเมอร์สโรคซาร์ที่เคยมีการแพร่ระบาด ใน ที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุ มาจากเชื้อไวรัส โคโรนาเช่นเดียวกัน แต่เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นี้ นะครับ เป็นชนิดใหม่ ซึ่งไม่เคยพบว่ามนุษย์คนไหนติดเชื้อชนิดนี้ได้ เมื่อได้ติดเชื้อไวรัส มันจะทำให้ปอดอักเสบ นะครับ เชื้อไวรัสของโรคโควิดเนี่ยจะมีความไวต่อ รังสี UV ความร้อน ซึ่งจะถูกกำจัดด้วยความร้อนที่ 50 องศาเซลเซียสเป็นเวลานานถึง 30 นาที ไดเมทิลอีเทอร์แอลกอฮอล์ทางการแพทย์ที่มีความเข้มข้น 75% น้ำยา ฆ่าเชื้อคลอรีน ตัวทำลาย ไขมันกรดอะซิติกและคลอโรฟอร์ม แต่สาร คลอเฮกซิดีนจะไม่มีคุณสมบัติในการกำจัดเชื้อไวรัสได้ครับ เนื่องจากบริเวณรอบๆผิวของมันเนี่ยมีลักษณะคล้ายมงกุฎดังนั้นเขาก็เลยเรียกมันว่าโคโรนา มันสามารถทำให้คนตัวร้อนมีไข้ไอไม่มีแรงอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามตัวหายใจลำบากจนกระทั่ง เสียชีวิตครับ เมื่อเดือนธันวาปี 2562 ก็ผู้ป่วยมีอาการ ปอด อักเสบขึ้นมา ทีนี้มันก็มีการอักเสบอย่างต่อเนื่อง ที่นครรัฐอู่ฮั่นมณฑล ฮูเป่ย ที่ประเทศจีนนะครับ พอวันที่ 12 มกราคมปี 63 องค์การอนามัยโลกก็ เรียกชื่อนี้ว่า 2009 nCoV ตอนนั้นเป็นชื่อตั้งชื่อชั่วคราวก่อน พอวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 63 ก็ตั้งชื่อเป็นทางการเลยว่าโควิด -19 เชื้อไวรัสโควิดเนี่ยแพร่ระบาดยังไงครับ มันจะผ่านละอองสารคัดหลั่ง ในระยะใกล้กับผู้ติดเชื้อ อย่างเช่นจามไอ แม้กระทั่งพูดคุยกันเนี่ย เมื่อได้รับเชื้อ แน่นอนก็ติดเชื้อ ละอองสารคัดหลั่งที่เกาะอยู่ตามพื้นวัสดุ พอใครเข้าไปสัมผัสโดนตัวเราหรือจับต้องใช้งานหลังจากนั้น พอเราไปสัมผัสปากจมูกคนที่ชอบ เอามือล้วงปากเอามือแคะขี้มูกหรือขยี้ตาเนี่ยครับก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อได้
ถ่ายอยู่
เมื่ออยู่ในสภาพ แวดล้อมแบบปิด เป็นเวลานาน จะมีปริมาณละอองไวรัสเข้มข้นสูง ก็อาจจะเกิดการติดเชื้อได้เช่นกันเนื่องจาก ในการแยกเชื้อไวรัสของโรคโควิดใน ปัสสาวะหรืออุจจาระต้องใช้ความระมัดระวังเกี่ยวกับ ละอองที่กระจายออกสู่สิ่งแวดล้อมหรือทำให้เกิดแพร่เชื้อแบบการสัมผัสครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถติดเชื้อได้ไหม ปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ชัดนะครับ นอกจากมีข่าวออกมาซึ่งสามารถที่จะเฟกก็ได้นะครับเป็นข่าวที่ใครๆเขาก็ทำหลอกลวงกันอย่างทุกวันนี้นะครับพยายามหลอกลวงให้ คนนี้ไม่สามัคคีกันให้คนนี้ติดเชื้อทางจิตนะติดเชื้อทางจิตคือความโกรธความเกลียดชังกันมากขึ้น ปัจจุบันก็ยังไม่มีนะครับ ท่านต่อไปนะครับ เพราะเหตุใดจึงต้องกักตัวดูอาการ14วันนี่ ท่านบอกว่าเนื่องจากระยะฟักตัวของเจ้าโควิดเนี่ยอยู่ประมาณ 1-14 วัน ส่วนมากแล้วจะอยู่ช่วง 3-7 วัน แต่ถ้าหากพ้น 14 วันนี้หากไม่เกิดอาการเจ็บป่วยเบื้องต้น วินิจฉัยไปได้ว่า ไม่มีการติดเชื้อ แต่ก็ต้องมีการควบคุมทางการแพทย์ อันนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอนความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชนที่ทางแพทย์และพยาบาล ท่านมีจรรยาบรรณครับ ทีนี้จะพิจารณายังไงว่าตัวเองเนี่ยสมควรที่ไปพบแพทย์หรือยัง ก็ตรวจดูซิว่าหากมีไข้ใต้รักแร้ 37.3 องศาเซลเซียส มีอาการไม่เคยมีแรงนะไอแห้ง อาการนี้ก็ยังไม่สามารถยืนยันว่าคุณได้รับเชื้อนะ แต่หากว่ามีอาการเหล่านี้ปรากฏขึ้นต้องรีบไปตรวจครับ ก่อนหน้าที่จะแสดงอาการป่วย 14 วันเนี่ย ประวัติการเดินทางท่องเที่ยวหรือพักอาศัย เราเนี่ย ท่องเที่ยวหรือที่พักอาศัยของเราเนี่ยอยู่ในที่เขามีการแพร่ระบาดของโรคหรือเปล่า ก่อนหน้าที่แสดงอาการป่วย 14 วันนั้นไปใกล้ชิดสัมผัสกับคนป่วย ที่เป็นโรคโควิด หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้า แสดงอาการป่วย 14 วันเราใกล้ชิดหรือสัมผัส กับผู้ที่เดินทางมาพบปะกัน หรือเปล่าครับ และ แหล่งนั้นเป็นแหล่งชุมชนหรือชุมนุมมาชุมนุมกัน นั้นก็ถ้าไป มาก็ไปต้องกักตัวไว้ก่อน 14 วัน หรือที่ที่มีคนตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะครับ อย่างที่บ้านก็ดีสำนักงานก็ดีข้างนอกก็ดี โรงเรียนก็ดีเวลาที่เราไปมากลับมานี่ก็ต้อง กลับมาที่บ้านก็ต้องมีที่ล้างไม้ล้างมือกันแล้วนะครับ ที่จะสงสัยยังไงว่าตัวเราเนี่ยติดนะครับก็ ถ้า สงสัยว่าตัวเองติดแล้วก็ รีบบอกคนในครอบครัวแล้วก็รักษาระยะห่างกันไปเลย นะแล้วก็สวมใส่หน้ากากเพื่อเราจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อ แล้วก็รีบไปที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับ หลีกเลี่ยงกันออกนอกบ้านไปชุมไปที่ที่มีผู้คนนะ ที่จะไปสัมผัสผู้คนผู้คุยผู้คนถ้ารักเขาเราก็อย่าไปทำให้เกิดการแพร่เชื้อต้องรอให้เราเชื้อหายหรือเราตายไปเลย นะครับ อันนี้คือ ข้อมูลนะครับ ทีนี้ก็ถามว่าโรคโควิดรักษาได้หรือเปล่า คือถ้าปอดอักเสบที่เกิดจากเชื้อไวรัสของโควิดเนี่ยสามารถรักษาได้ แต่เนื่องจากปัจจุบันยังไม่พบ ยาที่มีผลในการต้านคือถ้าติดแล้วก็คือติดนั่นแหละแต่ถ้าป่วย ปอดอักเสบก็รักษากันไป สำหรับวิธีรักษาคนป่วยก็คือรักษาตามอาการไปก่อนเวลามีไข้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณหมอก็จะคนจัดการแต่สำคัญคือเราต้องไปพบแพทย์เลยนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงครับพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปอยู่กับ รวมกันนะครับต้องระวัง เราออกไปซื้อกับข้าวหรือไปแล้วก็ตามก็ต้องมีการปิด ตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนนะครับตอนนี้ไม่มีวัคซีน การใส่หน้ากากและการล้างมือ ป้องกันได้ไหม คือเป็นการลดความเสี่ยงในการ ติดเชื้อนะครับ ต้องทำครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้โอกาสติดเชื้อมันย่อมมีมากแน่นอนอย่างน้อยเวลาไปอยู่ที่ไหนมันมาก็ติดที่ปากเราก่อน อีกอย่างหนึ่งเกิดเราติดมาแล้วเราจะไปพูด อะไรกับใครมันก็ไม่กระเด็นเป็นคนอื่นนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถต่อต้านเชื้อไวรัสได้ครับ ถ้าเราไปสัมผัสกับคนป่วยแล้วก็ ถ้าไม่ชอบล้างมือไม่ได้ครับตอนนี้ การล้างมือ สำคัญมาก เวลาที่เรามีอาการป่วยตัวร้อนเป็นไข้หายใจไม่ลำบาก ขอโทษหายใจลำบากครับหายใจลำบาก พอดียุงกัด อาจจะมีอาการซึมอ่อนเพลียนะหมดแรงแรงน้อย กระทั่งนอนเตียงเนี่ย ทำให้เกิดการป่วยเนี่ย จนถึงกระทั่งป่วยหนักเสียชีวิตได้นะแต่โรคนี้นะต้องบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นทำไมถึงเราถึงป้องกันแล้วช่วยกันนะคนละไม้คนละมือเขาช่วยกันดูแล พูดดีๆกับคนที่ป่วยด้วยนะครับ บางคนก็มีการแสดงอาการที่แตกต่างกันไปนะครับ ที่เล่าให้ฟังเนี่ยโดยปกติเขาเชื้อเขา 1-7 วัน แล้วก็ฟักตัวได้นานถึง 14 วัน แต่ว่าติดวันแรกนี่ก็ แพร่ได้แล้วนี่คือข้อสำคัญของเขา ปัญหาคือว่าร่างกายเราต้องแข็งแรงไว้ก่อนอันนี้ผมข้ามผ่านไปเลยนะครับ อันนี้คือเป็นเกี่ยวกับวิธีทีนี้ไปที่การป้องกัน วิธีป้องกันคืออย่างที่บอกแล้วครับล้างมือให้สะอาด กลับถึงบ้านปั๊บเนี่ย ก็ต้องล้างมือที่บ้านเสื้อผงเสื้อผ้านี่ก็แยกกันเป็นส่วนๆไว้ก่อน แล้วก็ เข้าห้องน้ำก็ทำความสะอาดเรียบร้อย เวลาถูมือก็ถูกันทุกซอกทุกมุมกันเลย ห้องพยายามให้มีอากาศถ่ายเทเสมอนะครับ เก้าอี้โต๊ะม้านั่งทำความสะอาดบ่อยๆต้องมีการทำความสะอาดบ่อยๆเวลามีแขกมาบ้านก็นะก็ทำความสะอาดกันเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะรังเกียจนะครับไม่ต้องกลัวกันเพราะเข้าใจกันอยู่แล้วนะ เวลาไอหรือจามก็มีมารยาทหน่อยมีทิชชู่ นะหรือคอยปิด ทำอะไรก็ได้เพื่อไม่ให้กระจายออกไปนะครับก็นี้ต้องอันนี้เป็นการทำความดีอย่างหนึ่งเลยนะครับ ต่อไป ถ้าออกกำลังกายนะครับก็จะทำให้เราแข็งแรงก็เป็นข้อที่ดี ช่วยป้องกันได้ อันนี้ผมข้ามไปจนถึง อันนี้เรา จนถึงไอ้นี่เลยดีกว่ามะ หลักโภชนาการทางวิทยาศาสตร์ เพราะว่าบริโภคอาหารอย่างไรครับจะให้ห่างไกลโรคโควิด ท่านบอกให้บริโภคธัญพืชเป็นประจำ โอ้นี้เขาบอกว่าให้น้อยกว่า 250-400 กรัม ข้าวสาลีข้าวโพดบักหวีด มันเทศมันฝรั่งเป็นต้นออกกำลังกาย บริโภคผักสดทุกวัน โอ้ท่านบอกให้บริโภคได้มากกว่า5ประเภทขึ้นไปว้าว แล้วก็ ขอเสียใจด้วยนะครับบางคนอาจจะ ทานได้น้อย กว่า5ประเภทขึ้นไป อันนี้ ต่อไป บริโภคโปรตีนเพียงพอ รวมถึงเนื้อสัตว์ไม่ติดมันสัตว์ปีกปลากุ้งไข่เป็นต้นแต่ละวันควรบริโภค 150-200 กรัม ควรบริโภคไข่ไก่ทุกวันโอ้ไม่น่าละไข่แพงนี่ ถูกแนะนำให้ทานทุกวัน เพื่อให้เลี่ยงการรับประทานไขมันนั่นเองครับ แล้วก็ของพวกรมควันของหมักอันนี้ก็ ต้องเลี่ยงเหมือนกัน ต่อไปครับ โอ้ให้ควบคุมน้ำตาลการดื่มสุรา แล้วก็ดื่มน้ำวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 7-8 9 หรือ 1,500 มิลลิลิตรถึง 1,700 มิลลิลิตรครับ น้ำก็ควรเป็นน้ำต้มสุก อันนี้ก็ เวลาทำอาหารก็ให้รู้จักคุณค่านะครับ อย่าปล่อยให้เหลือทิ้งโดยเปล่าประโยชน์ ต้องรู้จักขอบคุณอาหารด้วย อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังถึงเท่านี้ก่อน ในสภาวะปัจจุบันอย่างนี้ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ15 นาที ก็มีประโยชน์ก็นำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมครับ ให้คิดดีพูดดีทำดีไว้ พยายามสวดมนต์ทำสมาธิ มากๆและแผ่เมตตาไปเยอะๆ เรื่องของวิญญาณนั้นเป็นเรื่องที่ เป็นอวิชชาครอบงำทุกคนอยู่ เราไม่อาจรู้ได้ว่า วิญญาณนั้นมันก่อให้เป็นพืชก่อกรรมอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเอาเท่าที่รู้ก็พอนะครับถ้าท่านสนใจหลักพุทธศาสนาที่ถูกต้องก็ดำเนิน ศึกษาได้เลยครับสมัยนี้มีทั้ง Google มีทั้ง YouTube สามารถที่ศึกษาได้ศึกษาต้องพิจารณานะครับ พิจารณาอย่างเดียวพิจารณาให้มัน กลางๆนะแล้วคอยชำระกิเลสในตัวเองนะครับเพราะเราทุกคนต้องยังไงก็เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้ว เหมือนพระองค์ท่านตรัสบอกว่ายังไงเสียคนเราเนี่ย ความเกิดก็เป็นทุกข์เนี่ยเมื่อเราเห็นความทุกข์อย่างนี้เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้หรือเพราะฉะนั้น ท่านอุบัติมาแล้วนานๆจะเกิดมาที ขอให้ท่านมุ่งตรงต่อพระนิพพานดำเนินตามมรรคแปดค่อยๆศึกษาไปขอให้ตั้งใจรักษาศีลกันให้ได้นะครับ รักษาศีลให้ได้สำคัญมากนะครับรักษาศีลให้ได้ท่านครับรวยไปก็เท่านั้น เท่านั้นจริงๆคือการรวยก็เป็นเรื่องที่ดีนะไม่ใช่ว่ารังเกียจหรืออะไรแต่ว่ามันมีแล้วก็ต้องแบ่งให้เข้าไป คนที่ยากจนท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเห็นไหมครับท่านตั้งลงศาลาเนี่ยแจกทานคนยากไร้ เพราะงั้นใครรวยมากๆก็ต้องแบ่งปันให้แก่คนอื่นครับเห็นข่าวดีๆในการที่เขาแบ่งปัน สาธุสาธุจริงๆครับ แต่ถ้าท่านสนใจจะมาศึกษาเรื่อง 5 กุญแจความสุข 5 กุญแจมหัศจรรย์ ก็ศึกษาได้กับเรานะครับ คอยติดตามกันไปเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับแหมข้างหลังนกบินมาพอดีแล้วครับ สวัสดีครับ โชคดีทุกคนครับ